สวัสดีค่ะ นี้เป็นยางฝากระโปรงท้ายนะคะ สามห่วง Ae Ee หนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ สามห่วงทุกรหัสเลยนะคะ ใส่ได้ ชุดละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีส่งเอกชนไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เป็นงานนำเข้าจากไต้หวันนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งค่ะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ ฝากช่องเอ่อเพจสามห่วงคลับด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ ใครสนใจมองหายางฝาท้ายใหม่อยู่ก็แนะนำเป็นชุดนี้นะคะ สวยมากนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีส่งเอกชนไม่มีเก็บเงินปลายทางค่ะ